อัปเดตไดอารี่ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 เดือนแห่งงานเช้าครับผม สวัสดีนะครับผม MC ธนาแอนหรือแอน Tanatip Panyaneramitdee นะครับก็พอดีเดือนพฤษภาคมผมค่อนข้างมีงาน <laughs> ยุ่งกันนิดนึงนะคือมันงานเช้าแหละแล้วพอเวลามันเย็นมาแล้วอ่ะผมก็เลยกลับบ้านแล้วก็นอนเลยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้มาอัปเดตไดอารี่อะไรอย่างนี้ฉะนั้นนะครับในวันนี้ก็เลยขออนุญาตรวบยอดมาเลยทีเดียวแล้วกันเป็นเดือนแห่งงานเช้าเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเช้าขนาดไหน เริ่มจากวันที่2ครับเป็นงานพัทยาอันนี้งานไม่เช้าอันนี้งานด่วนเลยครับจริงๆมีตั้งแต่วันที่1แล้วเขาขอเลื่อนไปวันที่2งานการเมืองนิดนึงขออนุญาตไม่บอกรายละเอียดละกันเอาไปว่าเป็นพัทยานะครับวันที่3เนี่ยคืนนั้นเนี่ยผมยังอยู่พัทยาอยู่แล้วผมจำเป็นที่จะต้องกลับมาไลฟ์บอลในตอนบ่ายโมงผมก็ขับจากตรงนั้นออกมาประมาณยังไม่ 11 โมงเลยก็นั่นแหละขับมาก็เหยียบที่สุดเท่าที่เหยียบจะมาได้แล้วแล้วก็มาไลฟ์ของบอลเขาก็3 ชั่วโมงครึ่งอันนั้นเป็นครั้งแรกครับที่ผมหลับในไลฟ์สด ครั้งแรกในชีวิตผมขอโทษด้วยจริงๆขออภัยด้วยนะครับผม วันที่4หยุดครับแล้วก็เป็นวันที่5วันที่5นี่เป็นงานของธัญสรจะเป็นงานป้ายนะครับก็เคยไปทำด้วยกันกับเขานี่แหละมานานมาแล้วตั้งแต่สมัยเรายังเด็กๆไปช่วยเขาพอดีเขาไม่มีลูกมือแล้วก็มันจะเป็นต้องใช้ที่คนเป็นงานเพื่อความรวดเร็วครับวันเดียวมันจะได้เสร็จเลยจะเป็นงานติดสติกเกอร์ฝ้าแผ่นใหญ่ๆมาเลยนะทีเดียวอันนี้ก็งานเช้าครับนัดอยู่ประมาณ นัดอยู่9โมงซึ่งแน่นอนผมต้องออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณ7โมงฉะนั้นผมตื่นก็ประมาณ6โมงกว่า6โมงครึ่งนะครับก็ถือว่างานเช้า วันที่7ครับอันนี้งานไม่เช้ามากที่จะเรียกว่าเช้าดีไหมก็เรียกว่าไปหาเขาก็ตั้งแต่สายๆแล้วกันงาน M Park Minimal ครับเป็นงานเปิดตัวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวศูนย์การค้าเล็กๆนะครับก็มีประมาณเกือบๆ20ร้านค้าแต่ว่าตรงนั้นก็จะมีพวกบานาน่ามีดีเด่นมีร้านสังฆภัณฑ์มีร้านอาหารอะไรพวกนี้อยู่ในนั้นด้วยนะครับจะอยู่แถวคลองสามวาเดี๋ยววันที่ผมไป Grand Opening เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต Diary อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันที่9วันที่10ครับก็ไปของ Train the Training ผมยังไม่เคยอัปเดตให้ฟังเลยว่า Train the Training คืออะไรเอาเป็นว่ามันเป็นงานเช้าครับ นัดผม 6 โมงครึ่ง ผมตื่นตั้งแต่ตี 4:50 ครับฉะนั้นแล้ว9 10 2วันนี้ติดกันยาวๆ2วันแต่มันเสร็จเร็วครับประมาณเที่ยงกว่าๆก็เสร็จแล้วนะครับ11ครับ11ไม่มีงานแต่ไปขึ้นศาลกับเพื่อน ศาลนัด 8 โมงครึ่ง 9 โมงแต่ว่าคุณจะต้องไปถึงนู่นก่อน 7 โมงเพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่มีที่จอดฉะนั้น จากปากน้ำไปศาลอาญาศาลแพ่งตรงนั้นก็ <laughs> เช่นเคยครับผมออกจากบ้าน 6 โมงฉะนั้นตื่นตี 5 กว่าอีกแล้วครับนะ วันที่12เป็นงานถ่ายซีรีส์จริงๆ12ถ่ายละครดิและ13ถ่ายซีรีส์ประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้12 13แต่เอาไปนว่า2งานนี้นัดเช้าทั้งคู่อีกงานหนึ่งนัด7โมงอีกงานหนึ่งนัด8โมงก็ไม่ต่างกันครับ ก็ไปกันเช้ากันทั้งคู่อยู่แล้วนะไอ้ตรงนี้ ซึ่งงานถ่ายซีรีส์เนี่ยจะเป็นซีรีส์ของทาง Flex TV ชื่อเรื่องว่าผู้หญิงคนนี้ข้าจองตอนนี้ก็ on air เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นใครอยากดูก็ดาวน์โหลดได้นะครับใน Flex TV ผมจะออกมาตั้งแต่ตอน 18 ก็ออกมาไม่กี่ตอนหรอก ออกมาเป็นตัวร้ายด้วยเป็นตัวโกง <laughs> เดี๋ยวผมมาอัปเดตเรื่องของงานซีรีส์งานละครให้ฟังอีกทีนะครับ ส่วนงานละครเนี่ย อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเล่นกับคุณก้อยแฟนเก่าคุณนิกกี้ แล้วก็มีดาราคนอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว อันเนี้ย1คิวเต็มๆคำว่า1คิวนะครับของงานถ่ายละครคือ 12 ชั่วโมง ถ้าเขานัดคุณ6โมงเช้า นั่นหมายความว่าคุณจะต้องอยู่จนถึง6โมงเย็น 12 ชั่วโมงนั่นคือ1คิว ถ้าคำว่าคิว night ครับคิว night ก็คือ6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้า หรือว่าแล้วแต่เขาอาจจะนัดคุณ4โมงเย็นถึงตี4 5โมงเย็นถึงตี5แต่เอาเป็นว่า12ชั่วโมงนั่นคือ1คิว ยกเว้นบางงานเขาจะบอกมาก่อนนะครับว่างานเนี้ย13 ชั่วโมงนะ มันเกินมานิดนึงนะ ค่าตัวอาจจะมีประมาณเท่านี้อยู่ในเกณฑ์เท่านี้เลยนะ ฉะนั้นก็คือตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้ว วันที่ 15 ครับ วันที่ 15 ก็จะเป็นของคอคนรักรถ ซึ่งอันนี้ก็ ไม่เช้ามากเท่าไหร่ ก็ประมาณสัก 10 โมง มีค่าเท่ากันแหละครับ ออกจากบ้าน 9 โมงนะ อย่างนี่คืออย่างสายแล้วนะ ตื่น 8 โมง ก็ออกเกือบ 9 โมง เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยตอนเช้ามันจะรถติดนิดนึงแถวบ้านผม ฉะนั้นก็ต้องออกเช้านะครับ พอคนเรารถครึ่งวันเสร็จ ก็บ่ายๆบ่าย2บ่าย3ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ 16 17 18 19 อันนี้งาน 4 วันติดครับ Train the Training งานเช้า เช้าขนาดที่ว่าก็คือนัดผม6โมงครึ่งอ่ะ4วันติดเรียบร้อยสบายแฮ <laughs> 4 วันติด 4 วันยาวไปเลย อย่าลืมนะครับว่าจริงๆตั้งแต่ 9 10 11 12 13เนี่ยผมเช้ามาละ5วันใช่ไหม หยุดวันที่ 14 15เนี่ยอาจจะสายหน่อยแต่ 16 17 18 19 อีก 4 วันเนี่ยงานเช้ายาวก็คือ6โมงครึ่งวันที่ 19เนี่ยวันสุดท้ายไม่พอกะว่าจะกลับบ้านมานอนวันนั้น มีงานด่วนโทรมาบอกผมตั้งแต่วันที่ 17 บอกว่ามีงานด่วนนั่นก็คืองานของ Seven Home Sen งานถ่ายที่เราต้องมีอยู่แล้วทุกเดือนนะครับ ก็นัดผม ผมบอกว่าผมเร็วสุดเนี่ยคือบ่ายโมงตรง ก็โอเคบ่ายโมงตรงไปเจอกันที่บางบัวทองนะชนหมู่บ้านชลดาบางบัวทองผมออกจากงาน Train the Training ตอนเที่ยงกว่าๆเที่ยง10นาที รามอินทราครับ <laughs> รามอินทรากม.5 รามอินทรากม.4 เหยียบสุดชีวิตเร็วมากนะรู้สึกว่าจะถึงอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเองมั้ง <laughs> ไม่ถึง40นาทีอ่ะถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผมกะว่าวันที่20จะได้พักเพราะว่าจริงๆแล้ววันที่20เนี่ยเรามีงานสายๆหน่อยนัดอยู่ประมาณ10โมงเป็นงานของสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเดี๋ยวผมมาขยายความให้ฟังนะว่าเป็นงานอะไรซึ่งงานสสส.เนี่ยนัดผม10โมงดันมีคุณพัชชี่หลบมุมอีกแล้วขอบคุณมากที่ส่งงานมาให้พัชชี่ครับส่งงานวิ่งมาให้ <laughs> งานวิ่งนัดผมตี 3ผมตื่นตั้งแต่ตี 2เอาเรียกได้ว่านอนตั้งแต่ประมาณ 4-5 ทุ่มอ่ะนั่นคือนอนเร็วมากแล้วนะก็ ตื่นตี 2ไปถึงตี 3งานเริ่มจริงๆก็ประมาณเกือบๆ 6 โมงแต่ก็เราก็ต้องไป จบงานประมาณเกือบๆ 9 โมงประมาณ 8:45 เหยียบสุดชีวิตอีกแล้วครับท่านเหยียบสุดชีวิต <laughs> จากสวนหลวงร.9 ใช้เวลาประมาณ25นาทีอีกแล้วครับไปถึงจตุจักร ดอมเตเลโตจะเข้าสิงอยู่แล้วนะ20มา21 22หยุดครับ23 24 25 26จริงๆผมมีงานสสสหมดเลย4วันแต่ว่าด้วยความที่ว่า24 25ผมติดนัดไปแล้ว23ครับก็เลยไปทำงานสสสงานเช้านัด6โมงเช้าที่กระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรี แล้วงานร้อนด้วย <laughs> อันนี้เช้าแล้วนะ24นัดสายนิดนึงนัด11โมงก็จริงเป็นงาน24 25เนี่ยเป็นงาน ขอคนรักรถ เป็นไปงานไปถ่ายโชคไปรีวิวโชคแล้ว25เนี่ยเราต้องไปที่บ่อพลอยนะครับ24ตอนแรกนึกว่าจะได้ตื่นสาย11โมงที่ไหนได้ มีงานถ่ายด่วนขึ้นมา ผมก็เลยต้องนัดเขา7โมงเพื่อให้ถ่ายให้ทัน10โมงเขาบอกว่าเขาใช้เวลาแค่3ชั่วโมง ครับ ตื่นตี 5:30ออกจากบ้าน6โมงอีกแล้วครับ วิ่งไปถ่ายที่ถนนวิภาวดีรังสิต หลังจากนั้นเสร็จช้าด้วยเสร็จ10โมงกว่าอีกแล้วครับเหยียบจาก วิภาวดีรังสิต มาที่ศรีนครินทร์ภายในระยะเวลาประมาณ30กว่านาทีก็ทำมาอีกแล้วดอมโตเลโต้เข้าเสียงอีกรอบหนึ่ง25ครับก็เป็นงานของคนรักรถไปใส่โช้คมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไปรีวิวโช้คครับที่บ่อพลอยกาญจนบุรีฉะนั้นนัดเจอกันตี 5กว่าๆที่แถวๆซอยเสือใหญ่ครับเช้าอีกแล้วเช้ารัวๆ27อันนี้ตื่นสายนิดนึงแต่ว่าพอดีช่วงเช้าผมได้ไป cast งานนิดนึงไม่ผ่านนะครับ <laughs> ไป cast บทช่างไม่ผ่านจริงๆก็ไปแถวตึก RS นะไม่ผ่านแล้วก็ไปทำงานช่วงบ่ายๆบ่ายโมงตรงครับงานเขาช่องในนั้นเนี่ยมันจะเป็นงานคอนเสิร์ต RS <laughs> ช่วงเช้าไป cast ตึก RS ช่วงบ่ายไปทำงานคอนเสิร์ต RS นะครับก็ไปทำงานเขาช่องเป็น MC ก็เลิกดึก28ไปงาน M Park Minimal ครับเขาเป็นเหมือนเป็นทำบุญนะทำบุญในตอนเปิดก็เลยก็ต้องไปเช้าเหมือนกันไปเช้าอีกแล้วแต่ว่าก็ไม่เช้ามากนัด9โมงออกจากบ้าน8โมงแต่ก็ถือว่าตื่นเช้าอยู่ดี 29 ได้พัก1วันครับ30 31เป็นงานสัมมนาของกระทรวงดิจิทัลนะครับก็นัด ไม่ค่อยเช้ามากวันแรกนัด 8:30 นวันที่2นัด 9:30 นแต่ก็ด้วยความที่มันอยู่ประตูน้ำครับ ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตื่นเช้าอย่างมากต้องไปถึงนู่นให้เร็วที่สุดห้ามตื่นสาย <laughs> แถวประตูน้ำนี่อย่าประมาทเด็ดขาดนะครับแป๊บเดียวนี่บอกเลยบอกว่าแน่นแน่นอนนะครับนี่ก็คืองานเต็มๆทั้งหมดของผมนะเช้าไปก็ผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ดูนะครับว่าในแต่ละงานเนี่ยมันมีงานไหนน่าสนใจกันบ้างเช่นงานสสสเดี๋ยวงานสสสเนี่ยผมจะพูดอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับและสำหรับใครที่ดูหรือว่าติดตามผมจนมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับถ้าท่านใดมีคำแนะนำคำติเตียนคำติชมใดๆก็แล้วแต่สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับครับผมยินดีน้อมรับคำติชมทุกคำพูดแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้เองผมก็ต้องขอตัวจากกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ